สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับมาสาธิตตัว เสาะร่องนะครับ ตัวบานพับนะครับ ทำขึ้นมาเองนะครับ ก็โดยปกติจะรับ เหมาติดตั้งประตูด้วยนะครับ ใช้ตัวทริมเมอร์นะครับ กับตัวล็อก เนี่ยนะ โอเค สาธิตนะ ยังโดนร่องไม้อยู่นะครับ เพราะว่ามันยังไม่สึก จัดแจจริงๆตรงนี้ต้องสึกไปก่อนเนาะ ก็จะได้มาอย่างไง มันจะติดขอบนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัว ไม้ที่บอกว่าไม้ยังไม่สึก ก็ร่องข้างในต้องตีเอา ต้อง ครับ ก็จะสวยงาม นะครับ ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียว ตัวนี้วงกบเบี้ยวนะครับ ตากแดดไว้ สังเกตว่าฝั่งนี้จะลึกกว่านิดนึงนะครับ นี่เสมอเนาะ วงกบมันนูนขึ้น ก็ ถ่ายชมเล่นๆเนาะ จริงๆเป็นงานยากสำหรับช่างติดตั้งประตูนะครับ ถ้าไม่มี อุปกรณ์ช่วยเสริมนะครับ มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ตัวเนี้ยที่คิดขึ้นมานะครับ ก็มีคนทำแหละนะครับ แต่ว่ารูปแบบของตัวล็อกนะครับ จะไม่เหมือนกันที่เรียกว่าตัวบางใบมั้งนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้เป็นฝั่งวงกบนะครับ ฝั่งวงกบยิ่ง เสาะร่อง ใช้ซิล นะค่อนข้างยากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะ เมื่อย <laughs> เอวเมื่อยอะไรเนาะ นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ก็จะง่ายขึ้น นะครับ มัวๆไปนะครับ ก็ได้ ทั้งประตูได้ทั้ง วงกบ นะครับ ง่ายนะแป๊บเดียวจริงๆนานมากจริงๆมันใช้เวลานานมากหนึ่งร่องเนี่ย แล้วเวลาใช้ เนี่ยมันจะไม่เรียบอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เรียบแล้วฝั่งเนี้ยมันก็จะไม่เสมอ มันก็จะเป็นรอยตีนะครับ บางทีก็ บินบ้างอะไรบ้างนะครับรอยแต่ว่า โอเค อัพเรียกว่าอัพเวล อัพประสิทธิภาพนะครับกับงานนะครับ เรียนรู้กับงานแล้วก็ นำมาประยุกต์ใช้นะครับนำมาดัดแปลง ให้มันทำงานง่ายขึ้น แล้วก็มี ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ดูดีมากขึ้นนะครับ โอเคในโซนจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ ติดต่อได้นะครับ รับติดตั้ง ประตูนะครับ รับติดตั้งประตูนะครับ ตอนนี้ก็ทำให้ บริษัท สร้างบ้านอยู่นะครับ ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นช่างรับเหมาเขาด้วย นะครับ ซ่อมเครื่องซักผ้าไปด้วยนะครับ โอเคครับถ่ายให้ชมเล่นๆนะครับ เนี่ย